รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนธันวาคม 2567 นายนาราธิป กมลลิ้มสกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร ได้มอบหมายให้คณะบุคลากรดำเนินงานการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำภาคเรียนที่ 2/2567 วันที่ 14 ธันวาคม 2567 โครงการส่งเสริมกิจกรรม To be Number One กีฬาต้านยาเสพติด นักศึกษาสกร.อำเภอวัฒนานคร ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลวัฒนานคร โดยมีประเภทกีฬาได้แก่ 1. การประกวดเต้น To be Number One 2. ฟุตซอลชาย 3. วอลเลย์บอลชายหญิง 4. ตะกร้อชายหญิง 5. เปตองชายหญิง วันที่ 19 ธันวาคม 2567 โครงการสถานศึกษาปลอดภัย สกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบต่างๆ ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร วันที่ 23 ธันวาคม 2567 โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นำพาชีวิตสู่จิตอาสา เพื่อให้นักศึกษามีเจตคติที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา ณ วัดหนองคุ้ม ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันที่ 26 ธันวาคม 2567 โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ขับขี่มีวินัย ใส่หมวกกันน็อก ล็อกอุบัติเหตุ ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่ยานพาหนะ และการปฏิบัติตามกฎหมายจราจร ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร กิจกรรมด้านการพัฒนาบุคลากร วันที่ 1-2 ธันวาคม 2567 นายสุทิพย์แสงใส ตำแหน่งครู พร้อมด้วยนางสาวจุฑาภรณ์บาดาล ครูอาสาสมัครเข้าร่วมรับการประชุมวิชาการ นิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาค ครั้งที่ 8 ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นายนาราธิป กมลลิ้มสกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอวัฒนานคร พร้อมด้วยคณะครู ร่วมการประชุมสรุปผลการศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 โดยมีนายโกเมนจินาวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานจัดการประชุม ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นายลาลาทิพย์ กมลลิ้มสกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอวัฒนานคร ร่วมประชุมสรุปผลการศึกษาดูงานห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี โดยมีนางสาวตีนุชเทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว เขต 2 เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 1 ธันวาคม 2567 ร่วมพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสระแก้ว ประจำปี 2567 ครบรอบ 31 ปี ณ พระบรมราชาอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ 5 ธันวาคม 2567 เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมอำเภอวัฒนานคร วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ร่วมในการจัดตกแต่งกองผ้าป่าข้าวเปลือก ในงานประเพณี บุญผ้าป่าข้าวเปลือก สืบสานวัฒนธรรมอำเภอวัฒนานคร ประจำปี 2567 ณ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลวัฒนานคร วันที่ 26 ธันวาคม 2567 มอบเครื่องดื่มแก่อบต.วัฒนานคร เพื่อใช้ในการกิจกรรมร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568